วันนี้เราอยู่กันที่ เค เค Roof Rack ค่ะ นี่
วันนี้เราเอารถพี่สาวมาติดกล่องหลังคาเพิ่มอีกคัน เนื่องจากก่อนหน้านี้เราติดตั้งไปแล้วหนึ่งคัน พี่สาวโดนป้ายยาไปเต็มๆ กล่องหลังคาที่เราใช้เป็นของ เค เค Roof Rack นะคะ มาถึงร้านพี่เคเจ้าของร้านก็นำกล่องหลังคามาให้เราเลือก ยกลงวางบนรถจนกว่าจะพอใจ ให้คำแนะนำดีมาก ที่นี่มีกล่องหลังคาให้เราเลือกหลายรุ่นหลายขนาด เลือกได้ตามงบประมาณเลย
แล้วก็มีช่างที่ติดตั้งแบบมืออาชีพเลยนะคะ เดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดเนี่ยปินจะให้พี่เคแนะนำให้อีกทีหนึ่ง
ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะติดกล่องแน่นอนต้องมี rack หลังคาก่อนนะครับซึ่ง rack หลังคาก็มีสำหรับรถหลายประเภทนะครับรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ที่มีราวหลังคาก็จะเป็นราวหลังคาแบบนี้รถที่มีราวหลังคาแน่ติดตั้งง่ายสวยงามสำหรับรุ่นนี้ติดได้ไซส์ใหญ่สุดเลยก็คือเก้าร้อยลิตรแบบนี้เลยดูเต็มดูเต็มดูบึกบึน
ใช่ใช่ใช่ดูบึกบึนดูแข็งแรง
ดูบึกบึนใช่ครับผม
การติดตั้งได้มาตรฐานใช้ขาจับตรงรุ่น แข็งแรงทำให้เรามั่นใจในคุณภาพ
ถูกใจไหมคะ
ใจค่ะใช่
ชอบชอบแล้วใช่ไหมคะ เอาเอาตัวนี้เลยเนาะ เอาตัวนี้แหละ เอาตัวนี้เลยค่ะ ติดตั้งได้เลยค่ะ
ใครที่กำลังมองหากล่องหลังคาติดตั้งรถสักคัน ต้อง เค เค Roof Rack ร้านตั้งอยู่ที่สาธุประดิษฐ์ซอยเก้า ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย หรือใครไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้านก็สามารถสั่งออนไลน์ผ่านแอปส้มได้อีกด้วย เป็นไงบ้างคะติดตั้งเสร็จแล้ว สวยลงตัวมากเลยใช่ไหมต่อไปนี้ก็เดินทางสบายขึ้นไม่ต้องนั่งเบียดกันอีกแล้ว